วันนี้เสนอตอน ใครสูงกว่า วันนี้เป็นวันอาทิตย์สิ้นเดือนที่ครอบครัวสุขสันต์ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งสี่คน คุณแม่พลอยใสจึงชวนคุณพ่อเพชร ใบเตย และใบตองออกไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าใกล้บ้าน ระหว่างที่เลือกซื้อเสื้อผ้าอยู่นั้น ใบตองได้ลองนำกระโปรงที่ชอบตัวหนึ่งมาเทียบกับตัวเอง แล้วดูในกระจกของทางร้าน พลันสายตาก็เห็นครอบครัวตัวเองทั้งสี่คนในกระจกนั้น จึงอุทานออกมาว่า
โห พ่อสูงกว่าเยอะเลย
สูงกว่าใครนะตอง
อ้าว ก็สูงกว่าแม่พี่เตยแล้วก็ตองไง
อืม ค่อยยังชั่วขึ้นมาหน่อย ค่อยชัดขึ้นมา ทีหลังอ่ะ ถ้าตองจะใช้คำว่าสูงกว่า ตองก็ต้องบอกด้วยสิว่าสูงกว่าใคร หรือว่าสูงกว่าอะไรน่ะ
อ้าว ตองก็บอกไปแล้วไงพี่เตยว่าพ่อสูงกว่าแม่พี่เตยแล้วก็ตองน่ะ นี่พี่เตยเข้าใจอะไรยากจริงๆเลยนะ
หืม ตอนแรกเธอพูดอย่างนี้ที่ไหนล่ะ เธอพูดแค่ว่าพ่อสูงกว่า พี่จึงต้องถามตองไงว่าสูงกว่าใคร แล้วถ้าพ่อสูงกว่าหลายคนแบบเนี้ย ทำไมอ่ะ ไม่บอกไปเลยว่าพ่อสูงที่สุด จะได้สั้นๆไง
โอ๊ย พี่เตยเนี่ยนะ เยอะจริง
เอาละเอาละลูกสาวทั้งสองของพ่อ เรื่องแค่นี้จะมัวเถียงกันทำไม อายคนอื่นเขานะลูก เดี๋ยวพ่ออธิบายให้น้องฟังเองจะเตย ว่าทำไมหนูจึงจริงจังกับเรื่องนี้
ดีเลยค่ะพ่อ ตองอ่ะเขาจะได้รู้สักทีว่าหนูว่าหวังดีกับเขา
ๆ หวังดีอะไรคะพี่เตย
สองคนนี้นี่ยังไงนะยายตองนี่ก็ยังไงกวนพี่เขาอีกละลูกคนนี้
คืออย่างนี้จะตอง การจะเปรียบเทียบคนสองคนหรือของสองสิ่ง เราจะใช้คำว่ากว่าจ้ะ แต่ถ้าต้องการเปรียบเทียบคนสามคนหรือของสามสิ่งขึ้นไป แล้วคนหรือของนั้นๆ มีคุณสมบัติที่ดีกว่า หรือแย่กว่าคนหรือของที่เหลือทั้งหมด เราจะใช้คำว่าที่สุด
เอ๊ยยังไงเหรอคะพ่อไม่เห็นจะเข้าใจเลย ยังงงๆอยู่เลยค่ะ
อย่างเมื่อกี้นี่ไงที่ตองบอกว่าพ่อสูงกว่า ตองว่าฟังแปลกๆไหมลูก
พ่อสูงกว่า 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 อืม ก็แปลกๆเนอะ จริงด้วยค่ะคุณพ่อ ตองเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วล่ะค่ะ เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นแบบที่พี่เตยบอกคะว่าถ้าจะใช้คำว่าสูงกว่า ตองก็ต้องบอกได้ว่าสูงกว่าใคร หรือสูงกว่าอะไรใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะ แบบที่พี่เตยบอกเลยจ้ะ ถ้าจะใช้คำว่าสูงกว่า ก็ต้องบอกด้วยว่าพ่อสูงกว่าใคร หรือสูงกว่าอะไร เพราะคำว่ากว่าเราใช้ในการเปรียบเทียบระหว่างคนสองคน หรือของสองสิ่ง อย่างเช่นตองจะเปรียบเทียบความสูงของหนูกับพี่เตย ตองก็จะต้องพูดว่าพี่เตยสูงกว่าตอง หรือตองเตี้ยกว่าพี่เตย แต่ถ้าตองต้องการเปรียบเทียบคนในครอบครัวของเราทั้งสี่คนแล้ว ปรากฏว่าพ่อสูงกว่าแม่เนี่ยสูงกว่าพี่เตย สูงกว่าตองด้วย ตองก็ต้องพูดว่าพ่อสูงที่สุดจ้ะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ถึงว่าพี่เตยรีบถามตองเชียวว่าสูงกว่าใคร ตองก็นึกว่าพี่เตยจะแกล้งยั่วโมโหตองเล่นนะคะ ขอบคุณนะคะคุณพ่อ
จ้า
โอ้โอพี่เตยตองขอโทษนะพี่เตย
โอ้ยอย่ามายุ่งกับฉันนะ
แต่ช้าแต่โกรธตองเลยนะ ตองเข้าใจแล้วว่าพี่เตยหวังดีกับตอง กลัวตองจะพูดผิดต่อหน้าคนอื่นใช่ไหมล่ะ
เออเออเออไม่โกรธแล้วก็ได้ แต่ตองเข้าใจแล้วจริงๆนะ จะให้พี่อะอธิบายซ้ำอีกครั้งหนึ่งไหม
โอ้โอ้โอ้ไม่ต้องละค่ะพี่เตย คุณพ่ออธิบายซะยาวเหยียดขนาดนั้นไม่เข้าใจก็ไม่ใช่ลูกคุณพ่อแล้วล่ะค่ะ